วันนี้เรามาทำผัดมะเขือยาวกันจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะจ๊ะ วัตถุดิบมีดังนี้ มะเขือยาว โหระพา หมูสับ พริกกระเทียมสับ น้ำตาล รสดี น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสฝาเขียว ขั้นแรกมาใส่น้ำมันกันเลยจ้ะ เจียวพริกกับกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ใส่หมูสับ ผัดจนหมูสับสุก ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาล ซอสฝาเขียว น้ำปลา ใส่ไปรอบๆกระทะนะจ๊ะ จะได้กลิ่นหอม พอเครื่องเข้ากันดีก็ใส่น้ำมันหอย เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่มะเขือเลยจ้ะ ผัดไปจนมะเขือสุกได้ที่ เราก็ใส่โหระพาเลย เสร็จแล้วผัดมะเขือยาว